เมืองปากน้ำโพ สุโขดังเมืองสวรรค์ ปิงวังยมน่าน สายธารประสานเชื่อมโยง นครสวรรค์
แม่ไพลินหญิงเก่งคนกล้านักบุญปากน้ำโพระเบิดฟอร์มเก่งระดมขุนพลคลังสมองระดับแนวหน้าขับเคลื่อน พัฒนาจ่าวิรัช OUTLET ศูนย์รวมอาหารของฝากนานาชนิดอย่างก้าวกระโดด
ตัวแม่ตัวมัมที่ชอบน้ำพริกรสชาติเผ็ดแซ่บร้อนแรง ทางจ่าวิรัชจัดให้ค่ะ เราขอแนะนำเมนูน้ำพริก ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวแรงของทางร้านเลยก็คือ น้ำพริกนรกแซ่บเวอร์ เราขอบอกเลยว่าน้องตัวนี้แซ่บจนต้องซี้ดปากอย่างแน่นอน มีรสชาติเผ็ดแซ่บ มี 3 ขนาด ทั้ง S M L ให้ท่านได้เลือกซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านได้อย่างพอใจค่ะ ถ้าได้ทานกับข้าวสวยร้อนๆ และไข่ต้มกับผักต้ม เรารับประกันความฟินอย่างแน่นอนค่ะ
ถ้ามานครสวรรค์อย่าลืมแวะจ่าวิรัช OUTLET
ร้านจ่าวิรัชจุดรวมของฝากรายใหญ่จากนครสวรรค์ เรามีของฝากมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเมนูน้ำพริกของจ่าวิรัชหรือน้ำปลาร้าจ่าวิรัชแต่ละเมนูที่ใครเห็นก็ต้องร้องว้าว เพราะรับรู้ถึงความแซ่บความนัว ความอร่อย ซึ่งเราขอแนะนำตัวสินค้าขายดีของร้าน คือแจ่วบองทรงเครื่องฝาส้ม และปลาร้าทรงเครื่องฝาเหลือง ซึ่งลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า อร่อยมาก แต่ถ้าใครต้องการเมนูอื่นๆ อย่างน้ำพริกเผาหรือน้ำพริกนรก ร้านเราก็จัดให้ ทั้งน้ำพริกเผากุ้ง เผาแมงดา เผาผัดหมู หรือนรกปลาย่าง นรกปลาร้า และนรกแมงดาเราก็มี แต่แต่แต่ ร้านเราไม่ได้มีแค่เมนูน้ำพริกนะคะ เมนูทานเล่นต่างๆ มากมาย และขนมของฝาก อย่างโมจิ ไดฟุกุ และขนมเปี๊ยะยอดฮิต ร้านที่มีครบจบในที่เดียวแบบนี้ห้ามพลาด